ไรคอยดูให้ดี โอ้โห เสียระวัง นั่นโอ้โหเขาหลอกลักไก่นะ โอ้โห นั่นนะ นั่นแหละครับได้ผลครับ ได้ผลฟังไม่ออกนะครับ เฉินเสิร์ฟ โอ้โหเราได้ครับ ไป โอ้โห โอ้โห มาดูกันต่อนะครับ 9-8 นั่นแหละครับอะไร โอ้โห ทำดีแล้วสต็อป นั่นแหละครับเราทำได้ครับ 11-9 โอ้โห สุดยอดครับ ชนะมือระดับโลก ที่เหนือกว่าเรา เห็นไหมครับ โค้ชต้อมทำได้นะครับ ใครที่เคย บอกว่าพี่ต้อม มือไม่ถึงผมยืนยันครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ฝีมืออย่างเดียวนะครับ นักกีฬาต้องยอมรับด้วย บอลทิพย์ คนดูอยู่ที่บ้าน ขอบคุณทุกท่านนะครับ นี่ทีมไทยของเรานะครับ เข้า1 ใน 16แล้วนะครับ1คู่